ไปติดตามได้จากน้องเฟรมนะครับ N110 กับเพลงลูกอมครับ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตา มีแต่เธอ โลกฉันนุ่งลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำเหมือนกันออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ข้ามกลางหมู่ดาว จะไม่มีความเหงา เข้ามากันกลางเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอดไป
โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวแต่มีเสียงหลบนะคุณเอนะ
อ่า
ร่วมเป็นกำลังใจได้กับน้องเฟรนนะฮะทีม N110 แล้วส่งมาที่ 4649888 ครับ
ค่ะ มาที่หมายเลขต่อไปนะคะ ตองหนึ่งค่ะ
ครับ
น้องเฟิร์นนะคะหฤทัยวุฒิโภคนะคะ อายุ 19 ปีเท่านั้นเองค่ะ N111 สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เฟิร์น
ต้องบอกว่าน้องเฟรนกับน้องเฟิร์นนี่เขาเป็นพี่น้องกันนะฮะโอ้โหเป็นคู่แรกเลยอยู่ติดกันด้วยนะครับน้องเฟิร์นครับน้องเฟิร์นรู้จักกับโครงการนี้ได้ไงฮะ
อ่า
ก็คุณป้าทำอยู่อะค่ะ แล้วก็ชวนเข้ามาดูโครงการ ตอนแรกก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อะค่ะ แต่พอได้มาฟังรายละเอียดแล้วก็น่าสนใจค่ะ แผนการตลาดดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับแล้วพอเข้าสู่ครับ
คิดว่าทำได้ไหมด้วยวัยขนาดเราเนี่ย
คิดว่าต้อง ทำได้แน่นอนค่ะ แล้วก็มีความพยายามก็คงจะทำได้อะค่ะ
อืม
ว่าฝากอนาคตกับโครงการของเราไว้ว่ายังไงบ้างฮะ
ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็จะเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
แล้วครับพูดถึงเรื่องของการแสดงบ้างวันนี้เตรียมอะไรมาเอ่ย
ร้องเพลงค่ะ
ร้องเพลงเหมือนกันเลยนะฮะกับเพลงที่มีชื่อว่า
เมื่อไหร่ใจก็รอค่ะ
เอาละ
ของใครคะ
จักรจันทร์ค่ะ
จักรจันทร์
จักรจันทร์
อืม
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะไปฟังเมื่อไหร่ใจก็รอฮะกับน้องเฟิร์น N111 ได้เลยครับ
ฟ้าไม่เคยเหงา มีเดือนและดาวเคียงคู่เสมอ แต่ฉันยังคงพลัำเพอ ไม่มีเธออยู่ข้างกาย กี่วันหนอ กี่คืนที่ทรมาน เมื่อไร ถึงจะมีเธอ อยู่ตรงนี้ไม่ทิ้งกันไป ให้ความรักและให้ไออุ่น หากเหนื่อยนักเอนกายหนุนตักลงนอน อยู่เคียงข้างเธอ ฝันที่เคยหวัง อาจดูเลือนลางถ้าไม่มีเธอ ยังรอคอยเสมอ ถึงแม้เธออยู่แสนไกล ฟังเพลงนี้ อย่าลืมคำสัญญา ว่าเรา จะรักกันตลอดไป ก็ยังรักที่ยังมั่นคง ไม่ว่านานแค่ไหนไม่
น้องเฟิร์นนั่นเองนะครับผม N111 นะครับร่วมเป็นกำลังใจได้กับน้องเฟิร์นด้วยการพิมพ์ N111 แล้วส่งไปที่ 4649888 นะครับแหมเก่งนะพี่ทั้งน้องเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะมาที่สาวสวยมากความสามารถอีกท่านหนึ่งกันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
น้องติตีณัฐธิดายนนิยมอายุ 17 ปีค่ะ N112 สวัสดีค่ะติตี
สวัสดีครับน้องติ๊ตีนะครับผมน้องคนนี้เคยมีโอกาสเข้าร่วมประกวดมิสทีนมาด้วย
ใช่
โอ้โห
เมื่อปีไหนคะ
เมื่อปี 53 ค่ะ
2 ปีก่อน
แล้วอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจเข้าประกวด นีโอสตาร์ Project 1 ขึ้นมาอีกครั้ง
ก็ คุณแม่เป็นคนชักชวนนะคะ เพราะแบบว่าอยากให้
อืม
ใช้ความสามารถอะไรเงี้ยให้เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยค่ะ แบบให้มาโชว์
อืม
ครับปกติขี้อายไหม
ค่ะ
<laughs> ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่เลยนะ
<laughs> ทราบบอกว่าอยากเป็นผู้ประกาศข่าวด้วย
ใช่
ทำไม
อ๋อ
ค่ะ
ถึงอยากเป็นผู้ประกาศข่าวคะ
ก็เวลาเขารายงานข่าวอะไรเงี้ยแบบมันดูคล่องดีอะไรเลยแบบอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างค่ะ
ครับ โอ้ดีเลยฮะเราตามหาอยู่นะมีโอกาสพาไป
อืม <laughs>
รายงานสดเจอน้ำท่วมสักรอบหนึ่งนะครับผมเอาละครับพี่ตีครับพูดถึงเรื่องของความฝันอนาคตของเรานิดนึงกับโครงการ นีโอสตาร์ Project 1 ครับ
ความฝันเหรอคะ ก็ถ้าสมมติอนาคตเนี่ยได้มาประกอบอาชีพนี้เป็นอาชีพหลักนี้ก็คงจะดีเพราะว่าอาชีพนี้มันให้อิสระดีอะค่ะ
ครับผมเอาละครับพูดถึงเรื่องของการแสดงบ้างดีกว่าวันนี้เตรียมอะไรมาฮะ
ก็เป็นการ acting ผสมกับ cover dance ค่ะ
เอาละครับไปติดตามจากน้องติ๊ตีเลยนะครับ
อ๋อ
N112 ครับ
รถเยอะจังเลย รถไฟก็เที่ยวบนฟ้าด้วย โอ้แม่เจ้า โอ้โหนี่คือบางกอกที่จำปากอกลายลายมา รถราแล่นกันวุ่นวายมากับฝูงควายฝูงวัวบ้านนา ผู้คนเดินชนหัวไหลโอ๊ยไม่รู้ไปไหนเดินไปก็เดินมา
สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ เราก็สบายดีเหมือนกัน <laughs> เอาละค่ะสำหรับวันในวันนี้นะคะ ใครอยากจะทำอะไรก็เชิญได้ตามสบาย
โอเค
อย่างเช่นว่า ถ้าคุณอยากจะลุกขึ้นมาเต้น
ลุก
ก็เต้น อย่าเขินอายนะคะ ไม่จำเป็นต้องเขินอาย เพราะว่าที่นี่ไม่มีการอายเราได้เต็มที่ เรามาร้องเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าไหมพร้อมไหม แต่ทุกคนต้องสัญญาอะไรกับทาก่อน สัญญาได้ไหมจ๊ะว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาแดนซ์กันหน่อยละ
โอ้โห น้องติติ
เออ
N112 นี่น้องแอบฮาด้วยนะ
แปลกแหวกแนวคล้ายๆคาบาเร่โชว์เหมือนกันนะ
เออใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะร่วมเป็นกำลังใจให้กับน้องติติได้นะครับ
เออ
พิมพ์ N112 แล้วก็ส่งมาที่ 4649888 นะครับ
ค่ะมาถึงผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายในช่วงนี้นะคะที่จะมาโชว์ความสามารถน้องไปป์ชตรินแก้วแดงอายุ 21 ปีค่ะหมายเลข N114 ค่ะสวัสดีค่ะน้องไปป์
สวัสดีครับน้องไปครับเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ผ่านเวทีมาหลายเวทีเหมือนกันเคยทำอะไรมาบ้างฮะ
ครับ ก็นะครับก็เคยประกวดนะฮะโครงการของดัชชี่บอยครับในปี 52ฮะแต่ว่า
ครับ
อืม
อืม
ได้แค่เป็นตัวแทนของจังหวัดครับ
อ
อื
มาเป็น
ืม
ม
ตัวแทนแล้วคราวนี้ก็ตอนนี้ก็ประกอบอาชีพเป็นนักดนตรีอยู่ครับ ครับ
อืม
อ๋อ
ก็ที่บ้านเปิดเป็นห้องซ้อมดนตรีครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ปกติจะไม่ค่อยร้องเพลงไม่ชอบร้องเพลงครับจะเล่นดนตรีอย่างเดียวครับ
เล่นชอบเล่นดนตรีประเภทไหนเป็นพิเศษคะ
เล่น ได้หมดนะฮะแต่ว่าที่ชอบเล่นก็คือจะเล่นกลองครับกลองชุดฮะ
โอ้
อืมโอ้โ
โอ
ครับ
หคือมาสายนี้โดยเฉพาะเลยนะ
้
ก
ชอบ็เล่นดนตรี
ครับมีคุณพ่อเป็นไอดอลครับคุณพ่อกับพี่ชายเป็นนักดนตรีครับ
โอ้ ทำไมถึงมองคุณพ่อกับพี่ชายเป็นไอดอลฮะ
โอ้
ก็คือว่า ก็ตอนเด็กๆอย่างนี้นะครับเห็นคุณพ่อกับพี่ชายแบบเล่นดนตรีเราก็นึกเฮ้ย
ครับ
เท่ดีแบบเออแบบสามารถหาเลี้ยงเราได้อะไรเงี้ยครับผมก็มอง
อืมอืม
ค่ะ
อืม
ว่าพ่อเป็นฮีโร่ฮะก็เลยแบบ อยากเล่นตามเหมือนแกแล้วก็อยากเก่งเหมือนแกครับแต่ตอนนี้แกก็เสียไปแล้วฮะ
แต่ โอ
ก็
โอ้เป็นครอบครัว้นักดนตรีนะครับ
ครับ
ค่ะอีกอย่างหนึ่งที่น้องสนใจด้วยก็คือการเป็นโปรแกรมเมอร์
คุณ
ครับก็มี
อืม
ก็ ตอนนี้ก็เรียนอยู่ปีสุดท้ายแล้วครับของคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะฮะเรียนอยู่
ครับผม
เอกโปรแกรมเมอร์ครับก็ใกล้จะจบแล้วฮะก็มีความสามารถทางด้านนี้โดยเฉพาะครับก็ดูแลระบบแล้วก็เว็บเพจพวกโปรแกรมเมอร์เนี่ยฮะ
โอ้
โอ้โห
หลากหลายไหม
เก่งหลายอย่างนะพอเข้ามาสู่
อ่ะ
นีโอสตาร์ Project 1 เราวาดฝันกับโครงการนี้ไงบ้าง
ก็นะฮะก่อนอื่นเลยนี่ได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็หญิงได้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายครับแล้วก็
ครับ
ได้รู้จักกับธุรกิจของ Neolife นะครับผมว่าก็
อื ม
อืม
เป็นธุรกิจที่ดีนะครับช่วยเหลือแบบ ชาวบ้านแล้วก็แบบชุมชนทั่วไปครับให้
ค่ะ
มีธุรกิจแล้วก็แบบมีรายได้เสริมครอบครัวนะฮะผมว่าโอเคเลยครับกับธุรกิจ
อืม
Neolife ครับ
โอ้โหสุดยอดมากเลย
อืมทำได้แน่นอน
ครับ
อ่ะมาพูดถึงเรื่องของการแสดงที่เตรียมมาวันนี้บ้างดีกว่าวันนี้เตรียมอะไรมาฮะ
วันนี้ครับเป็นเล่นกีตาร์ครับเล่นกีตาร์โปร่งร้องเพลงด้วยครับเล่นกีตาร์
อืม
เพลงอะไรเอ่ย
ร้องเพลง